สวัสดีครับ สมพรสมาร์ทคาร์สามคุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง วันนี้เราขอนำเสนอรถ HONDA STEPWGN SPADA สองจุดศูนย์ นะครับ รถคันนี้เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ ความพิเศษของรถคันนี้คือติดตั้งโช้ค ไฟฟ้านะครับ ยี่ห้อเทยินสามารถปรับระดับได้ สิบสอง ระดับนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนขับรถเก๋งไม่เหมือนขับรถตู้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูภายนอกรถกันก่อนนะครับ รถเป็นรถสีขาวมุกนะครับ ไฟหน้าสวยใสนะครับ เป็น multi-reflector นะครับ พร้อมกับไฟตัดหมอก มี parking sensor ด้านหน้ามาให้ สอง จุดนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบ สาม ชั้นหล่อๆเลยนะครับ กับโลโก้ Honda นะครับ ยางเป็นยางยี่ห้อโยโกฮาม่านะครับ สัปดาห์ที่ สิบสาม ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ คุณลูกค้าออกไปก็สามารถใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับ ไฟเลี้ยวติดตั้งมาพร้อมกับกระจกมองข้างครับ กุญแจเป็นแบบ smart keyless นะครับ ส่วนกุญส่วนประตู ผู้โดยสารตอนสองนี้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ด้านหลังไฟเลี้ยวหล่อๆเลยนะครับ พร้อมกับ Parking Sensor ด้านหลังอีกสองจุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนะครับ เรามาดูในส่วนของห้องโดยสารกันครับ เริ่มจากแผงข้างประตูนะครับ เป็น ปรับกระจกไฟฟ้าสี่บานมี central lock แล้วก็ปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะครับ ภายในรถตกแต่งด้วยเบาะหนังนะครับ ทั้งคันครับ โดยปกติถ้าเป็นรถเดิมๆก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่คันนี้เป็นเบาะหนังแท้ทั้งคันนะครับ ดูแลรักษาง่ายสะอาดสะอ้านนะครับ พวงมาลัยนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้วอลนัทแท้นะครับ รถคันนี้วิ่งมา หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเมตรนะครับ จอนี้เป็นจอไพโอเนียแบบทัชสกรีนนะครับ เกียร์จะอยู่ด้านบนนะครับ แอร์นี่เป็นแอร์ออโต้นะครับ ทีนี้ปุ่มปรับแอร์เนี่ยเวลาเราปรับตรงนี้นะครับ มันจะมาแสดงผลตรงนี้นะครับ ตรงจออีกอันหนึ่ง ที่อยู่ด้านบนคอนโซลนะครับ คอนโซลสวยใสเลยนะครับ ด้านข้างซ้ายติดตั้งกระจกอันเล็กๆนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ เอาไว้เวลาเรามองมุมอับครับ แล้วก็ มีที่ตั้งแก้วให้ด้วยครับ ตรงนี้ก็ใส่ของได้นิดๆหน่อยๆครับ รถรุ่นนี้ก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราจะเดินไปทางด้านหลังเนี่ย เราก็สามารถ เดินจากตรงนี้ไปได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องเปิดประตูอีกแล้วครับ ก็ไปถึงข้างหลังได้ อันนี้ในส่วนของเพดานหลังคานะครับ สะอาดสะอ้านสวยใสเลยนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นแอร์ตอนสองนะครับ มีปุ่มปรับความแรงของพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาปิดประตู เราก็ นี่ครับเป็นไฟฟ้าครับ เสร็จแล้วเราก็ล็อก กระจกตรงนี้เราก็เปิดได้ เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปดูตอนสามกันนะครับ อันนี้คือส่วนของตอนสามนะครับ กรณีที่ว่าเรามีสัมภาระที่ต้องขนเยอะ แล้วก็พับเบาะลงมาได้แบบนี้นะครับ เบาะมันจะเรียบไปเลยนะครับ ในกรณีที่เรามีผู้โดยสารเพิ่ม เราก็เปิดเบาะตอนสามขึ้นมานะครับ ข้างในก็นั่งได้ไม่อึดอัดนะครับ สบายๆครับ สัมภาระเราก็จะมาเก็บไว้ข้างด้านล่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ HONDA STEPWGN คันนี้มาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า พร้อมกับติดตั้งระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ คุณลูกค้าดูนะครับ ห้องเครื่องสะอาดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันนะครับ รอยมาร์กจากโรงงานก็ยังอยู่นะครับ สติ๊กเกอร์ก็ยังติดอยู่นะครับ รถคันนี้เปิดราคาที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท คุณลูกค้าท่านใดซื้อสดก็ไม่ต้องเสียแวตนะครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือทางเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ทางด้านล่างคลิป หรือคุณลูกค้าท่านใดจะปรึกษาปัญหาเรื่องไฟแนนซ์หรือกำลังมองหารถคันอื่นอยู่ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณครับ